เลยล่ะ มาคิดย้อนหลัง เออ แม่ของแม่ดุษณี พ่อ บ่แม่นแม่ สามสิบกว่าปีที่บ่มีแข้วจักเล่มแหม เพิ่นอยู่ได้จั่งใดนี่ล่ะ เออ ถ้าพอเพิ่นผอมเพิ่นบ่อ้วนจักเทื่อ เพิ่นกินได้จั่งใดนี่ ขนาดเรากินข้าวเหนียวนะ ยัง ยังรู้สึกกระทบเหงือก นี่ล่ะ พยายาม อ่า ดูแลฟันดูแลเหงือกให้ดีน่ะเพื่อนๆทุกคน ณ เวลานี้เวลาแข็งแรงน่ะอยากหยังกินโลด เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่ง ถ้าถอนแล้วมันจะออกเป็นแผงเด้ คุณวิภาขา เพื่อนๆทุกคนเด้อ ไม่ได้คุยเจาะจงแต่เฉพาะ ถ้าเราถอนแล้วมันจะเหมือน เหมือนกับว่าเสารั้วน่ะเนาะ ถ้ามันโยกมันก็จะโยกไปหมดทั้งแผงนั่นแหละ พยายาม ถ้าทนได้ก็อย่าไปถอนมันเลยเนาะ มีการบอกจะถอนให้หมดจะใส่ฟัน โอ้ย เห็นแล้วเวลา เวลาพูดเวลาคุยมันเงิบงาบเงิบงาบ แม่น้องเคยไทยน่ะ แม่ดูดเห็น แม่ดูดก็คือขี้เดียด มีอยู่เด้ แถวบ้านนอก แถวบ้านแม่น่ะ อายุแปดสิบกว่าแล้วล่ะ เพิ่นก็ใส่มานานแล้วล่ะ เวลาเว้าแม่มันเพิ่งเบิบเพิ่งเบิบน่ะแม่ดุด <laughs> นึกแล้วก็คือจะหัวอยู่ดอก จักให้ดีก็ดูแลกันให้ดีก็แล้วกัน เฉพาะฟันของเราน่ะเนาะ เออ ใช่อะ คุณอ้ำเลิฟเลิฟเช่นกันเนาะ จะเป็น เอ่อ แม่ดุดพูด พูดตรงๆว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกันวัยเดียวกันเนาะ ที่ฟันเพิ่นดีๆนะ บอกตรงๆว่าแอบอิจฉาอยู่ในใจคือกัน นั่นแหละเนี่ย กำลังจะนึกถึงเพื่อนบุญเราเนี่ย กำลังจะนึกถึงยายบุญเราเนาะ คนอะไรอิจฉาอยู่แต่ฟันยายบุญน่ะ แล้วเราไม่ได้อิจฉาเพื่อนหรอก ความสวยเราเคยสวยมาแล้วเพื่อน เอาเรื่องจริงเด้ เออ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณดารุณีนะคะ คุณดารุณีช้างแดงนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจอีกบ้านหนึ่งเนาะ บ้านเล็กๆน้อยๆเฮากะ อ่า คอยเสริมเติมแต่ง เออ ผู้กองนะคะ ผู้กองมุนอุ้ยปุ้ยสบายดีบ่ค่ะ เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงฮอดดากฮอดก้นอยู่บ่พี่กอง คิดฮอดอยู่เด้อ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา เป็นกำลังแรงใจก็ ก็ยังรู้ว่าผู้กองยังสำบายดีอยู่แม่นบ่ เว้าเรื่องแข้ว พอดีตรงสเปคเลยพอดีกับกำลังจะเอ่ยถึงเพื่อนบุญไง พอดีเพื่อนบุญซอดพ่อว่อมาก็เลยต้องยาวสักนิดนึงเรื่องฟันน่ะเนาะ ก็เป็นห่วงเป็นใยน่ะเพื่อนคนเราน่ะ บ่เจ็บหลังมันก็ปวดฟันอยู่นั่นล่ะ สว สู้ๆไปด้วยกันเนาะ มุนอุยปุยนะคะ ทักทายจากคิดแคทก๊อปปี้แฟมิลี่ สบายดีจ้าลูกสาวเนาะ มาทักมาทายกัน ยายบุญนะคะ ทักทายจากมุนอุยปุย เอามุนอาญะเอาไปใส่อันผู้กอง ช่องมุนอาญะไปใส่อันยายดุดบ่เห็นดนละดิคิดฮอดอยู่เด้ เคยใจดีจ้า ว่าซั่นว่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อราชการเพิ่นอยู่ ขนาดเสาร์อาทิตย์เพิ่นพี่น้องหลายเสาร์อาทิตย์ก็บ่ค่อยได้เห็นหน้าเพิ่นในช่วงนี้จักเพิ่นยากอีหยังแล้ว สวัสดีจ้าคุณยายบุญ คุณยายป้อมมา เอ้า คุณยายป้อมมาบ่ เพื่อนบุญไหนล่ะ เรายังไม่เห็นคุณยายป้อมเลยนะ คุณยายป้อมขาอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีมีความสุขนะคะ คุณยาย น้องมองไม่เห็นเลยนะ จ้องดูตั้งแต่ อ๋อ นี่ไงมาแล้วจ้า คุณยายป้อม ขอบคุณมากมายนะคะ ทักทายครูมนตรีอยู่ อยู่ในนี่แหละครับ อืม แม่นนั่นแหละ เจ้าน่ะก็เปลี่ยนตั้งแต่โฉมหน้า ยายดุดก็หลงอยู่เรื่อยเด้ บางช่องก็ไปเถียงกันไปคุยกัน เอ๊ะ นี่ผู้กองแน่นอน พูด พูดแล้วเพิ่น เพิ่นซุกความรอเพิ่นไว้ จั่งซี้ล่ะดี มันสิได้ตั้งข้อสงสัยกันว่า เออ มันมุนอุ้ยปุ้ย ว่าซั่นว่าคุณดารุณี ช้างแดง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เอ้า อีกสี่นาทีแม่ดุษณีก็จะขออำลาลงจากอันเวทีนี้น้องตาสวดหนีไปอยู่บ้านน้องอ่ำตี <laughs> น้องหญิง พี่เขาไปนั่งอันกอจออยู่ ไปนั่งกอจออยู่คืออันปอบกองจองจังไดเนาะ นั่งแบบสง่าผ่าเผยน่ะ ตั้งแต่ว่านั่งกอจอเป็นตาจอยตาแหงเนาะ เอ้ย วาดภาพเบิ่งแล้วก็ได้ นั่งกอจอเป็นตาจอยตาแหง เอาพอดีสงสัยแขกมาบ่ป้า เออ เออ แขกเพิ่นมาอันนี้เนาะ ผู้อัน ลูกหลานนั่นล่ะก็แขกสำหรับฉันนี่ล่ะ แวะมาส่งกำลังใจให้แม่นะคะ ขอบคุณค่ะน้องปลา หาไปอยู่หันละตรงกล้องพอดี สวยอวดกล้อง <laughs> งามปานนี้มาเข้ากล้องให้แน่ <laughs> เนาะ คุณยายป้อมเนาะค่ะ ทักทายคุณมุนอุยปุยนะคะ ทักทายกันไปค่ะ คุณพรพิ